สวัสดีค่ะ จากสวนคนมือบอนชุมแพนะคะ มาชมไม้ในเสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ วันนี้มีคนรดต้นไม้ตอนเช้าๆนะคะ ตอนนี้ประมาณเวลา สิบโมงนะคะ สิบโมงเช้า อัปเดตนะคะ ตอนนี้เสน่ห์จันทร์ประกายดาวว่าเป็นอย่างไรนะคะ แต่ตัวนี้มองเห็นชัดเจนมากเลยนะคะ ตัวนี้จะแบบออกสีชมพูนะคะ ตัวนี้ สวยนะคะ ตัวนี้แดดสองเช้าค่ะ ฝั่งเนี้ย แดดสองเช้านะคะ ฝั่งนี้ เพราะมันกัดสีได้สวยมากเลยนะคะ ชอบแดด ชอบแดดนะคะ ตัวนี้ แต่เขาปรับตัวได้นะคะ เพราะว่ามันรับแดดเช้าตอนเช้านะคะ ฝั่งนี้ชอบแดดอ่อนนะคะ ตัวนี้ ให้อยู่ใน อยู่ในโรงเรือนนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าอันนี้ก็เพิ่งรดเสร็จนะคะ ตัวนี้จะสวยๆนะคะ เรามาดูใกล้ๆนะคะ ว่าทำไมมันด่างแบบ ด่างกระจายติดสีชมพู ชัดเจนนะคะ ตัวนี้แบบ อันนี้ใบ รองรองจากอันนี้นะคะ ตัวนี้ใบใบล่าสุดแล้วค่ะ ตัวนี้จะเหลือท้องมาก็หลอดนะคะ หนึ่งสองสองนี่ติดสีชมพูเลยนะคะ ตัวเนี้ย แต่ไอ้พวกใบล่างเนี่ยก็ ก็จะเป็นตามที่เห็นนะคะ เพราะว่ามันกัดสีจนแบบว่าใบแก่ก็จะสีขาวนี่นะคะ อันนี้ถ้าขอบเหลืองเนี่ยอายุมันก็เยอะแล้วนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าถ้าถ้าอยากให้เลาะกาบเลาะกาบได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นตาหน่อให้นะคะ ตัวนี้ นี่ตาหน่อมันค่ะ แต่ว่าถ้าเราเลาะมันก็ดีจะได้ไม่แย่งอาหารนะคะ ดูค่ะ เนี่ย หน่อแทงมาเลยนะคะ ตัวนี้ ใบนี้ค่ะ เอาออกได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ มันจะแหวกเลยค่ะ เนี่ย มันจะแหวกตรงกลางเลยนะคะ มันเป็นแบบขนาดนี้ ขออภัยนะคะ นี่เล็บดำนะคะ อ่า มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เลาะมาแล้ว ใบก็ตามที่เห็นนะคะ เพราะว่าเป็นใบล่างใบแก่เลย แต่เราก็ไม่ไม่เสียดายนะคะ ก็ช่วยประหยัดอาหารให้เขา เพราะว่ามันลูกมันก็ดกแล้วนะคะ ตัวนี้ไปดูลูกค่ะ อุ้ยลูกมันอวบเนอะเนี่ย ขนาดไหนเนี่ย นิ้วโป้เลยนะคะ นี่นิ้วโป้ผู้หญิงแล้วค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นไม้หน่อนะคะ เพราะว่าไม่เคยทำเป็น ถ้าต้นแม่นะเป็นไม้หน่อนะคะ แต่ไม่เคยทำไม้จิ้มตานะคะ ตัวนี้ นี่ลูกก็ลูกหนอหนอสวยมากเลย โอ้สวยๆนะคะ ดอกก็มาด้วยบางคนสงสัยอยู่ว่าดอกจะทำยังไงใช่ไหมแต่ว่าเป็นดอกตูมแบบนี้มันยังไม่เปิดนะคะถ้าเปิดเปิดเปาะแล้วเนี่ยเราก็สามารถผสมเกสรตัวอื่นได้นิ่มทดลองนะคะทดลองแล้วคือตัว เป็นเกสรบอนสีหรือไม่ก็เป็น ไม้โคโลนะคะ ไม้โคโลนิ่มก็ทำเหมือนกันนะคะเรามาดูตัวอย่างตัวนี้นะคะ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ไม่ต้องตกใจนะมันมันขึ้นลาแต่ว่ามันกำลังจะจะอะไรนะ เห็นไหมคะ ซูมหน่อยเนี่ยอ่าชัดๆนะคะ อ่ามองเห็นเนาะแต่ว่าตัวนี้ทำไว้แล้วว่ามันเป็นตัวอะไร อันนี้จะเป็นตัว แม่ประกายดาว โอปอดำนี้หมายถึงนิ่มเอาเกสรโคโลนะคะโคโลคาเซียค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะมีตัว ตัวนี้ทำสองตัวนะคะทำผสมบอนสีค่ะบอนสีนี่เอาเกสรต้นสีแดง จะผสมไว้วันที่ยี่สิบหกเดือนเจ็ดนะคะตัวนี้ เดือนเจ็ดยี่สิบเจ็ดนี่เดือนแปดหนึ่งเดือนกว่าละ ก็ เห็นเห็นเพื่อนๆเขาบอกว่า ทำทำผสมแล้วเวลาสุกก็จะให้ให้เขาสุกประมาณสักสองเดือนโอ้นี่ขึ้นหลายเลยเนาะ สงสัยมันอับเพราะว่าเมื่อกี้นี่มันฝนตกหนักค่ะอับ แต่ไม่อยากทำอะไรมันปล่อยให้มันแห้งเอง ให้แดดส่องเลย จะได้ให้มันแห้งเดี๋ยวรอติดตามตอนฝักสุกแล้วเรานิ่มจะไปเพาะเม็ดดูนะคะเพราะว่า ลูกมาจะเป็นแบบ แบบไหนนะคะเพราะว่าผสมตัวผสมข้ามนะคะจะเป็นบ่อนสีแดงนะคะผสมไว้วันที่ยี่สิบหกเดือนเจ็ดนะคะตัวนี้ แต่ว่าไอ้สีเข้มๆเนี่ยติดแล้วนะคะเพราะว่ามันจะเป็นฝักสีสีแดง แดงแบบแดงเลือดหมูนะคะตัวนี้ อันนี้ทำไว้หลายตัวถ้าเกิดว่าดอกเยอะๆนี่คนคนกลัวว่าต้นแม่ไม่สมบูรณ์แต่ว่า เราไม่มีคู่ผสมเราก็ ตัดออกได้แม่จะไม่โทรมนะคะ อันนี้ต้นต้นใหญ่เลยค่ะตัวนี้ต้นแม่ค่ะแม่เท่าเลยรุ่นนี้ ต้นนี้แม่เท่านะคะ อันนี้ก็ยังติดสีชมพูนะคะตัวนี้ มีผู้ช่วยแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้มันติดสีชมพูเลยนะคะ สังเกตภาพรวมนะคะว่ามันเป็นอย่างไรนะคะว่าเป็นประกายดาวติดชมพูไหมและอย่างที่เห็นนะคะอ่าแบบนี้ก็เลยค่ะ นี่เปิดได้ใหม่มานะคะตัวนี้ อ่านี้ก็ติดชมพู อันนี้ก็จะเป็นอย่างไรเปิดใบใบใหม่มาก็ชมพูนะคะ ตัวนี้ เราดูใบล่างๆก็ ใบแก่มาก็ขาวขาวไปเลยค่ะ อันนี้ผสมแล้วมันสีสดผสม เนี่ย อันนี้มันลองมาก็ยังติดสีชมพูนะคะ บางคนสงสัยอยู่ว่าจะจะทำยังไงให้มันสีชมพู จริงๆแล้วนิ่มเคยเคยเลี้ยงตอนที่ว่าต้นมันยังไม่ชมพูนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราให้ ให้อาหารเขานะคะ มันจะมีน้ำ ปุ๋ย แดด นะคะ อากาศ อันนี้เขาจะอยู่ เขาจะอยู่ได้นะคะ เขาจะอยู่แบบอย่างแบบว่าปรับตัวของเขาของเขาได้เลยนะคะตัวนี้ ส่วน ส่วนเรื่องดินนิ่มก็เคยแนะนำไปรอบหนึ่ง อาจจะบอกอีกรอบได้นะคะ แต่ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวอ่ะนิสัยเขาชอบ ดินโปร่งนะคะ จะมีถ้าถ้าแนะนำใช้ใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปูแล้วก็มีสับมะพร้าว ดิน ดินทั่วไป ทรายหยาบเป็นทรายแบบก่อสร้าง แล้วก็ ขุยมะพร้าวบอกอย่างคะเมื่อกี้ มีหนึ่งนะนับหนึ่งนะ หนึ่งใบก้ามปูสองขุยมะพร้าวสาม สับมะพร้าว สี่แกบดิบหมักแล้ว ห้าทรายนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกใส่น้อยไม่ต้องใส่เยอะ ใส่เยอะเดี๋ยวระวังใบมันจะไหม้นะคะ อันนี้น่ะสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ ชมพูนะจ๊ะ ชัดๆเลย อือหือ อันนี้งงในดงหูช้างนะคะ ตัวนี้ ฝั่งนี้แดดแดดเต็มเลย แดดสองเช้านะคะ ฝั่งนี้ ตอนแรกก็กลัวเข้าไปไหม้เหมือนกัน เพราะว่ามันวางกระถางใบ ใหม่ๆนะ ต้นมันยังแข็ง ยังไม่แข็งแรงดี พอตอนนี้เขาปรับตัวได้แล้วแข็งแรงดีนะคะ ก็อย่างเปิดใบหมามา ใบใหม่มานะคะ ชมพูเลยค่ะ ฝั่งนี้แดด แดดฝั่งนี้ก็จะ อยู่ที่เวลาสิบโมงกว่านะคะ ตรงนี้ อย่างที่เห็นนะคะ เพราะว่าเขาก็ปรับตัวแข็งแรงแล้วนะคะ ตัวนี้ คุณผู้ชมนี่คงจะจำคลิปก่อนได้อยู่นะว่าทำไมใบทำไมถึงไหม้เพราะว่า ต้นยังไม่ค่อยแข็งแรง แต่พอตอนนี้เขาปรับตัวได้แล้ว เขาก็เลยเออ ปรับตัวได้ก็คือตามสภาพนะคะ อันนี้สวยเนาะ ประกายดาวสีชมพู อืม งามเลยค่ะ อันนี้มันมันกลายแบบนี้เลยนะ มาดูฝั่งนี้นะคะ ยอดนี่ไหม ยอด ท้องมาแล้วไม่รู้จะท้องใบมันไปเหมือนฝั่งนี้ไหม ฝั่งนี้มันจะใบใหญ่เนาะ แล้วฝั่งนี้จะเป็นใบใบกายเลยค่ะอย่างที่เห็นนะคะตัวนี้ อันนี้ตัวโปโตล่าด่างนะคะตัวนี้ เดี๋ยวเอาไว้ให้มันโตหน่อยแล้วค่อยลงดินค่ะ อันนี้งามเนาะเดี๋ยวนี้ รวมๆแล้วคือมันก็เห็นอยู่นะคะสีชมพูนะ ผู้ชมพอจะเห็นอยู่เนาะว่ามันเป็นยังไงนะคะว่าว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่เห็นเลยค่ะ ชมพูเลยค่ะเนี่ย ส่วนไม้ ส่วนไม้หน่อที่ลูกค้าถามเดี๋ยวนิ่มจะ ลงให้ดูนะว่ามันมีเบอร์สี่กับเบอร์ห้าผู้ชมผู้ชมสนใจทักมาถามถามหลังไมค์ก็ได้นะคะโทรมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวนิ่มจะคัดไปรอให้เดี๋ยวอยู่นี่มีอยู่ เดี๋ยวรอสักครู่นะเดี๋ยวจะจัดต้นไม้ให้ มีเยอะอยู่ อันนี้เป็นกระถางเบอร์สี่สวยๆค่ะ จะทำไว้แล้วพร้อม พร้อมขายพร้อมส่งพร้อมบินแล้วค่ะ อันนี้ข้างบนนี้เป็นกระถางเบอร์สี่นะคะ สวยแล้วหมดยังอ่ะ อีก ตัวนี้จะเป็นกระถางเบอร์เบอร์ห้านะคะ แม้มันติดชมพูด้วยตัวเนี้ย ว้าว เดี๋ยวจะแยกโซนให้นะคะมันจะมีเบอร์สี่กับเบอร์ห้านะคะ ก็ถึงไอ้กระถางเบอร์สี่นี่มันติดด่างชมพูด้วยดิ ตัวนี้กระถางเบอร์สี่นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นกระถางเบอร์ โอ้ยขออภัยนะ ไอ้ฝั่งนู้นเป็นกระถางเบอร์ห้าขออภัยค่ะเมื่อกี้นี้อันนี้เบอร์ห้าเด้อ ฝั่งนี้เป็นกระถางเบอร์สี่นะคะ ขนาดนี้ค่ะ รากทะลุแล้วค่ะ นี่ค่ะ ถ้าสนใจเนี่ยโทรมาได้นะคะ นิ่มจะวางเบอร์โทรไว้นะคะ วันนี้พาพาชมเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าสนใจเนี่ยโทรมาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ จากสวนคนมือบอนชุมแพค่ะ